จ้าวันนี้นะคะนึกอยากกินแกงส้มนะคะ แกงส้มแบบใต้ๆนะคะ เราก็จะมาทำเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ เครื่องแกงเราก็จะมีพริกนะคะ พริกแห้งที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็จะมีหอมหอมแดง มีกระเทียม มีกระชาย แล้วก็กะปินะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ พริกที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็จะปั่น ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะปั่นให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมา แกงส้มกันเลยนะคะ ใส่ปลาดุกนะคะ แกงส้มปลาดุกใส่หน่อไม้ดองนะคะ อ่าแล้วก็ต้ม แล้วก็ใส่เครื่องเครื่องเครื่องแกงส้มลงไปนะคะ จากนั้นก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำปลาน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ ตามชอบเลยเนาะ เออจากนั้นเราก็จะ อ่าเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานนิดๆนะคะ เอออร่อย อร่อยมากนัวมาก เครื่องแกงไอ้นี่คือเราไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ เราทำเองได้เลยนะคะ แล้วก็ปั่นส่วนที่เหลือนะคะ เราก็ไม่ใส่หมดนะ ส่วนที่เหลือเราก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ไว้ทำ แกงส้มอย่างอื่นด้วยนะคะ อืมเนี่ยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมาก แกงส้มแกงหรือว่าแกงเหลืองนะคะ แกงแกงแบบใต้ๆนะคะ อร่อยค่ะ